María Luisa, no te mueras, por favor. Ay. Ay.
แน่นอกว่ะ
มึงก็ต้องยกออกถ้าปล่อยเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
มึงโทรเรียกกูมาเพื่อที่จะมารับมึง เลี้ยงส่งกัน
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ
มึงเงียบๆได้ไหมเนี่ยจ่าเขาโบกแล้วเนี่ย
จะโบกตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเร็วไปหรือไม่
มีแต่จะบอกมึงมาจะโบกอะไร ไม่เอานะเขาหลังอะเผาๆกันบ้างพวกมึงอะ
Сейчас чего приманим?
What are you doing? Oh. Haley, are you Katie!
Get it on. What if I can't get it off? I'm a life-size Build-A-Bear! All right. So what do you want for Christmas?
Your eyes are flaming go.